เรียบร้อยนะครับทุกคนไข่เจียวราดซอสปลากระป๋องนะครับเป็นอันที่เรียบร้อยน่ากินมากๆเลยนะทุกคน เมนูนี้ทานง่ายมากๆเลยใครก็ทำได้นะทุกคนเอามาทานดูนะอร่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะทำเมนู ไข่เจียวน้ำซอสปลากระป๋องนะทุกคนเมนูนี้ทานง่ายๆมากๆเลยแล้วก็อร่อยมากๆเลยด้วยนะ
Wow. Oh, wow.
แล้วก็ไปดูขั้นตอนทำดีกว่าทุกคนทำง่ายๆนะนี่ไข่เจียวน้ำซอสปลากระป๋องนะครับเมนูนี้นะครับทุกคนไปทำกัน นี่ได้ปลากระป๋องมาหนึ่งกระป๋องนะทุกคน แล้วก็เทน้ำซอส เทน้ำซอสออกนะ แล้วก็เหลือแต่เนื้อนะทุกคน เนื้อ ได้สี่ก้อนห้าก้อนเลยได้เยอะจังเลย แต่เนื้อก็บี้นะทุกคน อันนี้ก็ใช้ไข่สี่ฟองนะทุกคน ใส่ต้นหอมซอยสักหน่อย ใส่พริกขี้หนูซอยสักหน่อยทุกคน ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะ ผมปรุงรสหน่อยนึงทุกคน แล้วก็รสดีหน่อยนะครับ ง่ายๆนะทุกคนเครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองนะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะทุกคน แค่นี้เองนะไปเจียวกัน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ให้น้ำมันโดนกระทะทั่วถึงนะทุกคน แล้วก็เจียวเลยนะครับ เจียวเป็นแผ่นนะทุกคน แล้วก็น้ำซอสปลากระป๋องนี่ราดนะทุกคน ผักชีโรยนิดนึงนะทุกคน เป็นไงล่ะ ไข่เจียว ราดน้ำซอสปลากระป๋องนะครับเมนูนี้ทำง่ายๆนะมากเลยนะทุกคนอร่อยแล้วก็หอมใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับน่ากินมากลองมาทานดูนะทุกคน เรียบร้อยนะครับทุกคนไข่เจียวราดซอสปลากระป๋องนะครับเป็นอันที่เรียบร้อยน่ากินมากๆเลยนะทุกคน เมนูนี้ทานง่ายมากๆเลยใครก็ทำได้นะทุกคนเอามาทานดูนะอร่อยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปมาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย